บ่ให้มาแนวใดบ่ให้มายามแนวใดเนาะพี่น้อง ปวดมายามคู่มื้อเลยขนาดน่ะ พี่มันหัววางเทิงพี่ ผู้เทิงไปอีก เทิงไปอีกเด้อ เทิงมือจากพี่ ทั้งแคมขั้นพี่ เออ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้ว บรรยากาศอยู่เถียงนาตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าพายุสิเข้ามื้อนี้ พายุแดดเข้า บ่แม่นพายุฝนดอก พ่อแม่ออกมาแล้ว ดีโดหายอีกแล้ว ดีโด <coughs> ดีโดไปเถอะ <coughs> ไปแม่
ปลาบ่
มาแต่ไสเหรอ บ่เปียกเบิดแล้วนะ จะคือโตนาคหั้นเด้ โตคือ เปียกเบิดเลย ปาดโต
ผูกไว้ โอ้ย อิ่มไว้
ปะหุงเอาเหลืองเบิดแล้วพี่น้อง
ต้องปิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ บักหุ่งข้อยปลูก แล้วก็หมดเลย
ลูกปีละเทื่อ
ได้ลูกปีละเทื่อ ต้นบักหุ่ง เหลืองคาต้น
เบิดแล้วบาด
แล้วมื้อนี้สิปาด
เอาอยู่หน่อยนี่
สู่พี่น้องกิน
ปลายมันเริ่มหมดดีกว่า ครับ เอา
เบิดแล้วบาดนี้ <laughs> เอาออกมันเบิดซะก่อนว่า <laughs> ได้มันก็สุกอยู่แล้ว เอ้า นี่พี่น้องเอ้ย ตอนเช้า ว้า บักบวบดาวผู้ สอง สาม
มันอึดแล้วบักบวบ แต่เอางัวก่อน
นี่เขาเอาอันนั้นเนาะ อีแม่จะบ่อยากเลี้ยง มีบ่อนนั่นเขาเจ้าแล้วเขาอะไร เขาเจ้าบอกเฮาว่า ให้ไปอัน เอางัวไปผูก เพิ่นว่า มีหญ้าหลาย แล้วก็แม่ย่าจังบ่เมื่อยเลี้ยงงัว มีแต่เอาไปปล่อยไว้ แล้วก็มาพี่น้องเอ้ย นี่ หมากบวบ เถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะอยู่กันสามคนคือเก่า แม่ย่ากับบ่าวดาวกะไปแล้ว เดี๋ยวสิไปตามหลัง เพิ่นว่าปลาบืนลง อันพ่อน้องดีดบอกว่าปลาบืนลงบ่อนเฮาไปยามวานเด้ วานเฮาได้ปลาซิวมาหมก แต่ว่าบ่ทันได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ บวบ แก่แล้วทางนี้ มันยังย่างอยู่เด้ ก็พอมีได้เก็บหนึ่งอยู่ เดี๋ยวสิอันเก็บไปฝากปู่ฮักหรือว่าพ่อน้องมอดนำมื้อนี้ เดี๋ยวสิเก็บเอารอบเช้าพี่น้อง ให้บ่าวดาวเพิ่นเอาเมือให้ คันบ่ยาก คันบ่ยากก็บ่ ก็สิไปนำอยู่ เฮากะเข้ามาเล่นอยู่ เพราะว่าทางบ่ได้ไกลเด้ คราวเดียว ขี่รถประมาณ 5 นาทีนี่แหละ ก็ฮอดบ้านนะพี่น้อง บักบวบ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้เกี่ยว มื้อนี้เกี่ยวข้าวนาแม่น้องเทน กับน้องมอดสิมา ก็เลยสิเก็บฝากบักบวบเมือให้น้องมอดเลย แบ่งปันกันกินแน่เนาะพี่น้อง ญาติพี่น้องกัน อาด ข้าวเฮาพี่น้อง เริ่มเหลืองแหละ น้ำหนองน้อยเฮาแห้งแล้ว ว่าสิสอนมื้อแลงก่อน สิสอนเอาปลาไปปล่อยมื้อใดก็ลืม มื้อวานเนี่ยน้องหลีดออกมาผัดถืกมื้อวันศีล สอนบ่ได้ก็เลย มื้ออื่นซะก่อนว่ะ บ่าวดาวเพิ่นชวนสอนอยู่ บ่มี คันบ่มีหมู่สอนมันก็บ่ได้ลูกปลาเด้ ปลาที่เฮาเอามาปล่อยพี่น้อง มันขอนแฮง เนี่ยน่ะ น้ำเหลือน้อยเดียวหนึ่ง เมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็ว่าเยื้องอยู่ เนี่ย แต่กี้น่ะน้ำมันมาฮอดพี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแยกกันละคนละบ่อน บักหอยหักหลาย ให้มันเข้ากลับ แต่ให้แม่ย่ามาคั่ว แล้วผู้อันเซียนคั่วหอย <laughs> เฮานี่ ไปนำลาวได้ซื่อๆ ได้อยู่ดอก ห้าหกหมาก ห้าหกหน่วย ข้าวหั้นนะพี่น้อง พี่น้องก็สะออนห่วงมันนำข่อยอยู่บ่ มีแต่แม่ย่าเพิ่นสิเอาลงหลุมเลยพู้น ไปผูกอยู่โน่นอยู่ป่าพู้นพี่น้อง เพราะว่าหญ้าหลาย คือเขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกแล้วเขาก็ไปผูกเลย ไปปล่อยเลย แล้วก็บ่ได้ยากเลี้ยง เพราะว่ามันอิ่มก็เอาขึ้นมา เมื่อวานนี้คือกัน หาก็เอาลงไปเมื่อวานนี่ก็จนอิ่มกับน้องหลีด เอาขึ้นมา เนี่ย น้ำเหลือน้อยเดียวหนึ่ง ปลาย่านปลาลูกปลาเฮามันอันนั้นเด้ เฮามาปล่อยสองสามถุงผู้ใดนี่ เหลือเท่าที่พี่น้องเห็นเนี่ย มัน แล้วมันบ่เลิกก็เด้ เนี่ยมันตาย ก็เลยสิเอาลงไป เวลากระจอยมีหยาหัวออก นี่ เตรียมเอาลงไปผูก นาเขาเจ้า นาโน้นอันเขาเจ้าแล้วแล้ว พอเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็บ่ยากนำงัวปานใดดอกเนาะพี่น้อง บาดนี้ มีแต่ปล่อยให้มันกิน บ่อยากกินก็อย่ามัน เอากุยจิหล่อก็อยากไปขุดอีกเด้อ มันหลาย กุยจิหล่อคู่มื้อนี่มันนะ แถวเดิ่นนี่ก็มี เห็นบ่พี่น้อง กุยจิหล่อ นี่ เขาเจ้าก็มาขุดอยู่ แถวเดิ่นเฮานี่ก็มีย้ายๆ กันอยู่ เอาถือบักบวบลงมาเฮ็ดหยังเนาะ งัวอิ่มคักเมื่อวานนี่กะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งงัวโตเป็นตุ่ม พี่น้องอยากเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งแหน่ มันเป็นแนวใดเพิ่นว่า มันกะไคแน่แล้วพี่น้องเอ้ย กินหญ้าได้ปกติ มันก็ได้ บ่ได้ว่ามันเหงา มันหยังดอก กินได้ปกติ แล้วกะเป็นตุ่ม แล้วกะแตก แล้วกะเซาเด้ เด้นะ งัวเถิกน้อยตัวนั้นแหละ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เด้ ตุ่มมันก็บ่ได้หลายปานใดเด้ มันก็เซา ตัวอื่นก็บ่ได้สิเป็นดอก เป็นแต่เพิ่นตัวเดียวนี่แหละ นี่ นี่ พู้นไปผูกวังโน้นพู้นพี่น้องเอ้ย นี่อะ ลงซอยกันพี่น้องเอ้ย เทื่อละโตสองโต งัวทั้งเบิดก็ 10 โต โอ้ย ข้าวเขาเจ้าเท่านี้พี่น้องเอ้ย สุกเหลืองเต็มทุ่งนา งามมาเลย อันนี้ข้าวนาอีกเจ้าหนึ่งเนาะ ก่อยเบิดแล้วก็มี พอเกี่ยวแล้วนี่ มุมมุมมุม กะปูนา อู้ กล้ามบักใหญ่เลย สุกหลายจนก่อยก็มีเนาะ อันนี้ข้าวนาเฮาพี่น้อง <laughs> ล่มเบิดเลยแล้วนี่ บ่ว่ามันอยู่ฮ่มเด้ กะล่มก็บ่หลายดอก แจหนึ่ง แต่ว่าฮวงมัน เบิ่งดูพี่น้อง ฮวงมัน แถวนี้ฮวงใหญ่เด้อ ไฮ่แถวนี้นะ น่ะ เบิ่งดู ให้พี่น้องเบิ่งแบบกล้องตัวเอง เพราะว่าแจ้งนี่นะ ฮวงหนึ่ง ฮวงหนึ่ง งามเด้ สั่งอย่างเดียวก็แค่มันล่ม ว่าไงค่ะ
ลงมาทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งข้าวสุกเบิดแล้วเด้พี่น้อง ออกพรรษานี่ก็คือเกี่ยวได้แล้ว คันปาไปหลายกว่านี้หักทบก็นอนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมนี้ดำนำหลังนี่ก็ถือว่าหวิดแล้ว ฝนบ่ตกก็ได้เกี่ยว ยังเขียวอยู่แม่ ต้องบอกกันยังเขียวอยู่ ที่พอเกี่ยวได้นี่ ไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่นี่ถือว่าพอเกี่ยวได้นี่ ออกพรรษาแล้วนี่ถือว่าพอเกี่ยวเลยนี่ ก็พอเบิดเลยนะ เห็นบ่ โอเคแล้ว เก็บเบิ่งโอเคพี่น้อง ออกพรรษาจัดการได้เลย เกี่ยวได้ ใบมันตายไปเลยเด้ ถือว่ามันสุกแล้วใบมันตาย ปาไปมันก็ล้ม ดินมันก็แห้งแล้วเห็นบ่ ดินก็เริ่มแห้งแล้ว ข้าวเขาเจ้านี่ก็แต่สุกแต่เหิงๆ เลย ใบวีมันบ่ตาย เออ ปลาข่อน้อยมันเป็นแผ่นอยู่แล้ว เป็นเงาปลาเมื่อคืนนี่บ่ยะ
เห็นไผอยู่เมื่อคืนนี่ ตะกี้น้ำบ่หลายบ่
อะไรนะ มันคือลายแห้งพอ
นั่นแหละจ้ะวะ
มันก็ได้ปลาหลายแล้วนะ นี่เต็มแม่หยาไปแล้ว น่ะ เห็นแล้วบ่
ได้หลายอีหลี
ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียว
เอามา โอ้ย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหลืองงามอีหลีเนาะ บรรยากาศสุดๆ
มันเตรียมอยากลงอยู่ปลานะ ขอแต่วิ่งแต่เป่งมันแหละคือว่าหัว
ถ้ารอมื้อเท่านั้นบ่ โอ้ ตุ้มติ้มตุ้มติ้มอยู่
เอาเด้อ ดีเด้อ เด้อ
เพิ่นลงมาน่ะ เพื่อเพิ่นได้กิน
ลงมาเพื่อได้กิน
ได้กินปลาซิว คันปลากะคาบแล่นโลด ให้ผู้เจ้า ให้ผู้เจ้าบ่
ทีเดียว ขอเนาะ
ไปขอหน่อย ลงไปเอาอยู่ให้หน้าผู้หน้าดีโดขาบขึ้นมาแน่ ไป ไปดีโด เทออกแน่ ปลาขาวหน่อย มีบักหอยนะพยายามอีกตัวใหม่พี่น้องโอ้ยดีโดความมันน่ะกระตาเจ้าแล้ว
หืม
พอ ดีโดมัน ความเลยได้
ถ้าความแต่กระตาหมูเจ็บ
ขาวห่อเท่านี้นะ น่าให้ใหญ่ เดากันไหวพี่น้องเอ้ยสิได้ขาวเท่าใดปีนี้
ทำไมติดเพียบอกว่า
แถวนี้มันติดเพียแถวนี้เนาะ
มันงามตะกี้มันงามที่บอกว่ามันงามมันติดเพียเลย
แล้วห่วงมันน่ะนะสั่น โอ้นกกระยาง จะอ้อนเขาเท่านี้เด้ ห่วงกระยาง อยู่ พอสมควรได้บ่ มีปลาบ่
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ไม่ธรรมดา
หลายแห้งบ่ เบิ่งน้ำกัน ปลาโถปลาพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง ชมซื้อเขาอยากมายามอยู่ได้นี่
โอ้ว้าว โอ้โน โอเค
อ้ำคือตกไปแล้ว ปาดโถ ดาว ดาว
โอเค
พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
เอายังบ่เบิดอยู่
เอาไหมสะ ปาดโถ ปลาเค็งพี่น้องจ๋า
เห็ดล้านนะมันบืนลงเห็นบ่เห็ดล้านนะมันบืนลง
เออ เห็ดเมื่อวานนี้
เออเห็ดวาน
พี่น้อง
บืนแล้วมันก็
พี่น้องมือนี่มานเด้อเบิ่งดู ปลูกแจกสวดๆอยู่ ปาดโถ ปลาเข็ง บ่ให้มาได้บ่ให้มายามได้เนาะพี่น้องปวดมายามคู่มืออะไรขนาดน่ะ ปวด พี่มันหัววางเทิงพี่ปูเทิงไปอีกเทิงอีกเด้อเทิงมือจากพี่ทั้งแคมขั้นพี่ สะออนบ่พี่น้องปลาเข็งปิ้งมันสวดๆอันนี้นะ กินกับตำบักถั่วบักแตง เนี่ยคันแม่นเขาอันบ่คิดนะก็สิได้หลายกว่านี้หากเขามาคิดนำ ก็เลย เรือบ่หลาย คือว่าเลยเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิหลายสิน้อยเท่าใด ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ปูนทำร้านใหม่เลยได้บ่เนี่ย หาลูกกินเกี่ยงเด้อ <laughs> <laughs> เฮ็ดของมาดิ
เจ้าถาเบิ้งอื่นนะ
ใครอยู่เขาบ่เอาก่อน มันบืนตอนใดจ้ะวะ
กลางคืน
นี่ มื้อแลงจะลงมายามแม่เด้อ มาหาเบิ่งนี่เด้อดาว มาเลาะเบิ่งนี่เด้อ โอ้โถ มันละสวดๆ อยู่
อีหยังบ่เห็นกะโหลกกแกก มันดิ้นอยู่ไสวะ
นี่พี่น้องจ้า
ทุ่งนา เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งออก
ก็ได้กิน ไป ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้มาน
สบายดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้น
สบายดี มื้ออื่นมาลุ้นนำกันอีกเนาะพี่น้อง